สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Indy Channel นะครับอยู่ในแอป Youpik นะครับวันนี้ผมก็อัปเดตนะครับซึ่งเดือนนี้เนี่ยนะครับผมก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับแล้วก็เป็น เวลาครบ 1 ปีแล้วนะครับที่ผมได้เล่นแอป Youpik มาแล้วก็หาเงินกับแอปนี้มาตลอด 1 ปีนะครับเพราะว่าผมเล่นช่วงปีที่ผ่านมานี้นะครับประมาณ ปลายปีนะครับปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับตอนนี้ก็คือต้นเดือนธันวาก็ประมาณ 1 ปีเศษแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถที่จะทำเงินกับแอปนี้ได้นะครับก็ผมมีรายได้จากแอปนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าทุกสัปดาห์กันเลยนะครับ มากน้อยก็แล้วแต่กันไปนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยแอปนี้เนี่ยนะครับก็มาเป็นรายได้เสริมให้กับผมเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับใครที่ ชอบหาเงินรายได้เสริมนะครับผ่านแอปพลิเคชันผ่านมือถือนะครับผ่านอินเทอร์เน็ตแบบนี้เนี่ยก็ลองแอปนี้ดูนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยผมว่าตรงนี้เนี่ยไม่ยากนะครับแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนมีเวลาน้อยหรือว่าคนที่มีงานของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยนะครับอยากนำตรงนี้ไปเป็นรายได้เสริมเนี่ยก็คือตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้กำหนดเวลาในการทำงานของเรานะครับไม่มีวันเวลาตายตัวมันขึ้นกับเราเลยว่าเราจะทำตอนไหนนะครับแล้วก็การทำงานก็ไม่ยากนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินทุนมากมายอะไรขนาดนั้นเลยนะครับเพียงแค่เป็นลูกค้าชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับเราก็สามารถที่จะทำเงินในแอปนี้และได้แล้วนะครับแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยแอป Youpik เนี่ยนะครับเรื่องการจ่ายเงินเนี่ยหายห่วงได้เลยนะครับผมถอนเงินมาประมาณ80กว่าครั้งนะครับจ่ายตรงทุกครั้งเลยนะครับยอดแต่ละยอดคือจ่ายครบทุกบาททุกสตางค์นะครับผมมีรีวิวอัปเดตไว้ให้ทุกครั้งที่ถอนเงินนะครับและอย่างที่การันตีการจ่ายเงินในแอปนี้ได้คือแอปนี้เนี่ยนะครับก็เป็นแอปในเครือของ Lazada ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมีแอปใหญ่แบบนี้เนี่ยหายกังวลได้อย่างแน่นอนนะครับและเราก็ไม่มีความเสี่ยงอะไรอยู่แล้วนะครับในแอปนี้เพราะว่าเราไม่ได้ต้องลงทุนแบบตลอดไปอะไรขนาดนั้นครับตามที่ผมบอกคือเราเป็นแค่ลูกค้าชิ้นเดียวแค่นั้นคือจบเลยแล้วเราก็ทำเงินได้ตลอดเลยนะครับที่เหลือมันขึ้นอยู่กับเราครับว่าเราจะทำเงินได้มากน้อยแค่ไหนนะครับถึงแม้จะทำได้น้อยนะครับอย่างไรก็เป็นกำไรกับเรานะครับเป็นรายได้เสริมกับเราหรือบางคนอาจจะทำได้มากนะครับตรงนี้ก็ขึ้นก็เป็นกำไรกับเราอยู่ดีนะครับเอาเป็นว่าจะทำได้น้อยหรือได้มากเนี่ยนะครับยังไงเราก็ได้กำไรอยู่ดีนะครับก็หวังว่าทุกคนเนี่ยนะครับยังไงก็ต้องทำกันได้อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ราคาคอมมิชชั่นของผมนะครับวันนี้คือได้ประมาณ645 บาทนะครับก็เป็น รายได้คอมมิชชั่นนะครับแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้645 บาทอันนี้ทั้งหมดนะครับมันอาจจะมีออเดอร์บางอย่างที่ถูกยกเลิกบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบเลยว่าแอป Youpik เนี่ยเขาทำเงินยังไงนะครับก็อยากให้ศึกษาข้อมูลนะครับในวิดีโอที่ผมทำไว้แนบไว้ก่อนนะครับตรงนี้นะฮะ แนบไว้เรียบร้อยนะครับรวมถึงวิธีการ เป็นลูกค้า 1 ชิ้นเพื่อเป็น Youpiker เนี่ยนะครับหรือว่าวิธีการอัปเกรดเป็น Youpiker นะครับใครที่จะทำเงินกับแอปนี้ต้องอัปเกรดเป็น Youpiker ก่อนหรือว่าการเป็นลูกค้า 1 ชิ้นในหมวดสินค้า Youpik Choice นั่นเองยังไงอย่าลืมรับชมนะครับจะได้ไม่งงนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราย้อนดูเมื่อวานสักนิดนึงนะครับเมื่อวานผมทำเงินไป 2,400 นะครับ ก็ได้คอมสุทธิคือ 2,000 นะครับวันมะรืนย้อนไปอีกสัก1วันนะครับได้มา 2,172 คอมมิชชั่นสุทธินะครับอยู่ที่268 บาทนะครับย้อนไปอีก1วันนะครับ 1,600 นะครับคอมมิชชั่นสุทธิ 1,800 นะครับคือคอมมิชชั่นสุทธิกับคอมมิชชั่นขั้นต้นเนี่ยนะครับมันอาจจะแยกกันนิดนึงนะครับแต่คือมันก็คล้ายๆกันนะครับคอมมิชชั่นขั้นต้นคือคอมมิชชั่นที่ยังไม่ได้ประมวลผลว่า มีคนจ่ายตังค์แล้วหรือยังนะครับคือเขาจะเก็บรวมหมดเลยนะครับแต่ค่าคอมมิชชั่นสุทธิเนี่ยคือเราได้รับแล้วได้รับแน่นอนนะครับซึ่งมันอาจจะมารวมจากวันเก่าๆหลายวันมารวมที่วันนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าบางคนอาจจะเก็บปลายทางนะครับหรือบางคนอาจจะจ่ายทันทีก็ได้ คราวนี้เนี่ยถ้าเราอยากเช็คให้แน่นอนเนี่ยนะครับเราเข้ามาที่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็ดูรายได้รอยืนยันนะครับกดนะฮะจะมีสีแดงตรงนี้นะตัวเลขสีแดงนะครับ ตรงนี้นะครับรายได้ทั้งหมดก็คือทั้งหมดนี่ฮะยืนยันคือเราได้รับเงินแน่นอนนะครับถ้าเราเข้ามาที่ยืนยันนะครับคือเราได้เงินแล้วแน่นอนนะครับตามนี้เลยนะครับเรา dropship สินค้าไหนได้หรือเราแชร์ลิงก์สินค้าไปมีคนกดผ่านซื้อชิ้นไหนได้ก็ขึ้นนะครับหรือถ้าเราแนะนำเพื่อนมาเล่นใช้งานแอปนี้เนี่ยโดยผ่านรหัสแนะนำรหัสเชิญเพื่อนของเราเนี่ยเพื่อนเขาเข้ามาเล่นมาซื้อสินค้าอะไรชิ้นไหนกี่ชิ้นก็ตามคือเราได้หมดครับเนี่ยดูได้เลยครับ ส่วนอีกช่องหนึ่งช่องรอจ่ายก็คือตรงนี้คือรอจ่ายครับเขาอาจจะกดขึ้นรถเข็นไว้หรือเขาอาจจะเลือกช่องทางชำระเงินแล้วแต่ยังไม่ได้ชำระนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้ต่อไปนะครับจนกว่าจะถึงนะครับกำหนดเวลาของแอปนะครับก็คือเวลาเรากดสินค้าขึ้นรถเข็นเนี่ย คือถ้าผ่านไปประมาณ 1-2 วันเนี่ยถ้าเราไม่จ่ายเนี่ยเขาจะมีกำหนดไว้นะครับมันก็จะยกเลิกให้เราอัตโนมัตินะครับมันก็จะขึ้นแบบตรงนี้นะฮะขึ้นที่คำว่ายกเลิกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้ารอจ่ายเนี่ยก็อาจจะเป็น 50-50 นะครับก็คือเขาอาจจะเข้ามาจ่ายหรือเขาอาจจะไม่จ่าย นะครับให้ดูที่ยืนยันเป็นหลักนะครับว่าเราจะได้ประมาณกี่บาทนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นยอดรวมนะครับที่ผมได้นะครับส่วนตรงนี้คือขึ้นเนี่ยนะฮะขึ้น1ล้านเนี่ยคือผมยังไม่ได้ไม่ครบ1ล้านนะครับอันนี้คือได้เป็นรายได้โดยประมาณด้วยนะครับยอดชำระรวมนี่คือตรงนี้นะฮะยอดชำระรวมคือเราได้มาแล้วนะครับ 796,000 นะครับส่วนยอดค้างชำระโดยรวมนะครับก็คือยอดที่เราจะได้แน่นอนแต่ว่าเรายังไม่ได้คืออะไรครับก็คือทางแอปเนี่ยเขาจะจ่ายเงินทุกวันพุธนะครับแต่ว่าวันนี้คือมันยังไม่ถึงวันพุธครับมันเป็น เดี๋ยวผมเช็ควันหน่อยมันเป็นวันอังคารนะครับพรุ่งนี้เนี่ยผมจะได้รับเงินนะครับ ผมก็มันจะค้างอยู่ที่เนี่ยครับ 15,294 บาทนะนี่ประมาณนี้ครับนะฮะ 10,000 ก็คือ2ยอดนี้รวมกันมันจะได้เท่านี้นะครับถ้ายอด2ยอดนี้ขึ้นคือเราจะได้รับแน่นอนนะครับ ยอดสีแดงตรงนี้คือเราจะได้รับพุธหน้านะครับเราดูยังไงครับก็คือดูตรงนี้แหละครับมันเป็นยอดสีแดงแล้วก็ดูวันที่ตรงนี้นะครับ วันนี้วันที่6ใช่ไหมครับสิ้นสุดคือผมจะได้วันพุธนะครับก็นับไปอีก3วันเพราะว่าวันที่6คือวันอาทิตย์นะครับ ผมจะได้วันพุธที่9วันนี้วันอังคารที่8นะครับพรุ่งนี้ผมจะได้ยอดนี้แล้วก็ยอดสีเทาคือยอดปัจจุบันที่กำลังเก็บยอดอยู่มันจะขึ้นสีเทาครับยอดไหนเก็บครบแล้วเนี่ยมันจะเลื่อนลงมาข้างล่างเป็นสีแดง ผมก็จะต้องเก็บตั้งแต่วันที่7ก็คือต่อจากยอดล่าสุดเลยไปถึงวันที่13คือวันอาทิตย์หน้านะครับแล้วก็ผมก็จะรับในวันที่16นะครับก็คือบวกไปอีก3วันเป็นวันพุธนะครับเพราะ13คือวันอาทิตย์นะครับผม ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเช็คได้นะครับว่าจัดการคำสั่งซื้อของเราเนี่ยวันนี้เนี่ยมีคนซื้ออะไรของเราไปแล้วบ้างนะครับมีผู้ที่สนใจเข้ามากดสินค้าอะไรเราแล้วบ้างนะฮะของผมก็มีนะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าเขายกเลิกเราก็จะไม่ได้นะครับ เราก็เลื่อนมันอันที่เขาไม่ได้ยกเลิกหรือว่าเลือกชำระปลายทางนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าชำระปลายทางเนี่ยคือเราได้แล้วนะครับแต่คือมันยังไม่ขึ้นนะครับเราต้องรอเขาชำระก่อนนะครับแต่ถ้าเขาไปส่งที่บ้านแล้วเขาไม่รับเนี่ยคือเราก็จะไม่ขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับอันไหนที่ชำระแล้วเนี่ยมันก็จะได้ทันทีเลยนะครับเดี๋ยวผมดูตัวอย่างนะครับอันนี้ชำระเงินปลายทางนะครับสินค้าคือมีทุกหลากหลายรูปแบบครับ ที่เราสามารถที่จะขายได้คือทุกชิ้นในแอปนะครับเราขายได้หมดนะครับ ชำระทันทีมันจะขึ้นชำระทันทีเดี๋ยวผมหาให้นะครับเพราะว่าส่วนมากเขาจะเก็บปลายทางกันเพราะว่าแอปนี้นี่คือสามารถเก็บเงินปลายทางได้คืนของได้ใน7วันด้วยนะครับ เป็นเหมือน Lazada เลยเนี่ยฮะชำระเงินแล้วนะครับจะขึ้นอย่างเงี้ยชำระเงินแล้วชำระเงินแล้วครับคือเราได้ทันทีนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสำหรับใครที่อยากเป็น Youpiker เนี่ยนะครับก็คือเราต้องมาเป็นลูกค้า1ชิ้นตามที่ผมแจ้งต้นคลิปนะครับก็คือเนี่ยฮะ ซื้อสินค้า Youpik Choice นะครับที่เขียน Youpik Choice ตรงเนี้ยชิ้นเดียวชิ้นไหนก็ได้นะครับราคา999เท่านั้นนะครับเลือกได้เลยชิ้นเดียวนะครับ ก็อยากให้หาสินค้าที่เราได้ใช้งานผมว่ามันต้องมีสักชิ้นนะครับที่ถูกใจเราแล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้งานของเรานะครับเลือกไปนะครับแล้วก็ไปใช้งาน1ชิ้นนะครับแล้วก็ เรียกว่าลองซื้อสินค้าไปใช้งานนะครับแล้วก็สินค้าเนี้ยนะครับเราอาจจะซื้ออยู่แล้วแหละนะครับในอนาคตมันต้องมีบ้างสักชิ้นหนึ่งนะครับก็คิดว่าเราซื้อสินค้าไปใช้งานแล้วก็เราได้รับการเป็น Youpiker ด้วยนะครับได้มีธุรกิจออนไลน์นะครับเกี่ยวกับการ drop ship นะครับขายออนไลน์เป็นของตัวเองโดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้านะครับ ตอนนี้ก็คือมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเป็น Youpiker เนี่ยนะครับถึงวันที่ 11 ธันวานี้เนี่ยนะครับสำหรับคนที่งบไม่ถึง 999 เนี่ยทาง Youpik เขาใจดีนะครับลดให้ครึ่งไปเลยนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ 499 เท่านั้นแต่ว่าสินค้าจะคนละตัวกับ 999 นะครับแต่ก็ได้รับการอนุมัติเป็น Youpiker เหมือนกันเท่าเทียมกันเลยนะครับ ก็เข้ามาเลือกดูนะครับไม่ว่าจะเป็น 499 599 699 799 899 999 ก็ได้หมดนะครับเลือกไป1ชิ้นนะครับขอให้เลือกในหมวดที่เขียนว่า Youpik Choice นะครับ หรือกดเข้ามาแล้วนะครับเขียนว่า Youpik Choice เป็นป้ายแบบนี้นะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูนะครับจะซื้อของขวัญเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็สำหรับท้ายปีนี้เนี่ย Youpik เขาก็จัดแคมเปญนะครับที่ รับเพิ่มต่อ1สัปดาห์นี่คือ 1,250 บาทนะครับก็มาทำได้นะครับสำหรับแคมเปญอันนี้นะครับลองมาอ่านรายละเอียดดูนะครับสามารถที่จะสแกน QR code นะครับผ่านกลุ่ม LINE นะครับเข้าไป ค้นดูเทคนิคอะไรต่างๆได้นะครับตอนนี้เนี่ยก็คือเข้าสัปดาห์ที่2นะครับสัปดาห์แรกก็คงได้รับกันไปหมดแล้วนะครับ 250 แล้วก็บวกคอมมิชชั่นที่เราทำได้อีกนะครับ ก็คือว่าตรงนี้เนี่ยเขาแจกเพิ่มอีก 5,000 ต่อเดือนนะครับ แล้วก็ยังไม่รวมกับที่เราทำได้นะครับ โอเคครับ ก็วันนี้มีเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากสอบถามข้อมูลกับผมเพิ่มเติมก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID ทักมาหาผมได้เลยนะครับ หรือใครสามารถที่จะทำเองได้ก็คือทำเองได้เลยนะครับ สามารถศึกษาข้อมูลผ่านทางแอปพลิเคชันได้ไม่ยากนะครับ แต่ก็นะครับอย่าลืมมาขอผมเข้ากลุ่ม VIP Youpiker ด้วยนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยนะครับขอสงวนสิทธิ์ให้กับเพื่อนๆที่ใส่รหัส Mentor ที่ขึ้นด้านข้างตรงนี้นะครับ จะเป็นของ Indy Channel นะครับ แล้วก็จะมีผม Indy Channel ขึ้นภายในแอปด้วยคอยแจ้งเตือนนะครับ ข่าวสารอัปเดตต่างๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับ อย่าลืมไปรับชมคลิปอื่นๆแล้วก็ศึกษาลงมือทำกันอย่างจริงจังนะครับ จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นส่วนหนึ่งก็ยังดีนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้ามาอัปเดตให้ใหม่นะครับ หาเทคนิคดีๆมาให้นะครับ ใครไม่อยากพลาดอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ